นักมวยสากลไทยหน้าใหม่ดังไกลถึงต่างแดนครับนี่ครับเปิดตัวมาครับมาดูมวยสากลกันบ้างนะครับนี่คือนักชกจากออสเตรเลียครับคือแจ็คสตีเฟนนะครับ โอ้โหแต่ว่าคนดูเสื้อขาวด้านล่างนี่แย่งซีนโค้ชเชนะครับผมจังหวะนี้ครับนี่คือแจ็คสตีเฟนนะครับ ซึ่งมีเรียกว่าประสบการณ์การชกมาพอสมควรครับเป็นหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงของออสเตรเลียครับนี่ครับเจอกับนักของนักชกมวยสากลชาวไทยหน้าใหม่ครับเขาคือพุทธรภูมิทองอินครับ สถิติการชกนี้ชกมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก่อนหน้านี้แล้วก็ชนะหนึ่งครั้งครับงานนี้ไปผงาดไกลถึงออสเตรเลียครับโอ้ดูท่าทางกันแหมดูท่าทางว่าจะร้อยครับน้องบ่าวคนนี้ครับแหมถ้าจะร้อยคาดนะครับดูหน้าตาเอาจริงเอาจังครับโอ้โหสไตล์ของเขานะครับนี่คือพุทธรภูมิทองอินครับ ทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Ultimate Legends เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โอ้โหเจอแม่สาวถือป้ายครับแย่งซีนอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับอืม โอเคครับมาดูดีกว่าครับว่าจะเป็นพันธุ์พืชพี่น้องเฮ้ยจังหวะนี้ครับแม่จะเป็นอย่างไรครับนี่ก็ช่องพากย์มวยไทยที่สอนแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ส่วนประวัติของน้องพุทธรภูมิทองอินนี่ผมทราบมาแค่ว่าน้องนี่ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็ได้สัญชาติออสเตรเลียเลยนะครับมีชื่อ มีชื่อภาษาอังกฤษว่าแพทริกเวลล่านะครับ แต่ชื่อภาษาไทยชื่อโดยกำเนิดก็คือ พุทธรภูมิทองอินคำมาไล่กันเลยว่าพี่น้องเอ้ยจังหวัดนี้ครับ ถ้าน้องมาเห็นคลิปนี้บอกด้วยนะครับว่าน้องเป็นคนพื้นเพจากจังหวัดที่ไหนอะไรยังไงครับ มาครับหมัดซ้ายครับเจอหมัดซ้ายคืนครับหนึ่งสองครับท่านของ อ๋อนี่ครับหนุ่มผู้นี้ครับแจ็คสตีเฟนครับแจ็ค จังหวะนี้หมัดซ้ายครับท่านของพุทธรภูมิ ยับซ้ายครับพุทธรภูมิหมัดขวาครับ อืมพุทธรภูมิทองอินนะครับหมัดขวามาเจอหมัดขวาคืนโอ้ดึงหลบสวยครับดึงหลบได้สวยครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับ แม่สายตาไวนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ หลังจากที่มวยสากลในไทยนี่ค่อนข้างจะซบเซาไปมากๆครับนี่ผมได้มาเห็นคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นหนุ่มไทยครับเป็นมวยสากลครับแม่ลีลาท่าทางไม่ธรรมดาครับ นานๆจะได้เห็นหนุ่มมวยสากลที่ของไทยที่พลิ้วไหวแบบนี้ครับหมัดขวาอัดลำตัวครับแล้วก็หลบได้ดีครับโอ้ footwork สวยครับ ทางของน้องพุทธรภูมิอัดลำตัวครับทางของแจ็คหมัดซ้ายแจ็คขวาแจ็คครับอืมหมัดนี้อัปเปอร์คัตซ้ายครับหมุนวนออกมาครับหมัดขวาซ้ายหมัดไฟอัดไปเป็นหนองเบ้าผ่านนั้นแหละฮุกขวาเออสวยผ่านนั้นแหละหนองเบ้าเออนะนั่นครับสวยครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับหมัดฮุกซ้ายอ่าร้อยครับร้อยครับโอ้โหท่าทางว่าจะร้อยหนัดคุณผู้ชมครับร้อยหนัดจัดแบบ non-stop กันไปเลยครับแค่เดินมาครับหมัดซ้ายครับทางของแจ็คสตีเฟนหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับแจ็คสตีเฟนอัดขวาครับพุทธรภูมิแล้วโยกหลบครับโอ้โยกหลบสวยครับยับซ้ายยับซ้ายครับแจ็ค หมัดขวาครับน้องพุทธรภูมิอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วผลักออกมา โอ้ ช็อกดี้ขาดน้องคนนี้ พริ้วไหวกันหมอพริ้วไหวครับพริ้วไหวดังไผ่ลู่ลมครับจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับหนึ่งสองครับแล้ววนออกมาครับโอ้โหว่องไวครับอัปเปอร์คัตขวาครับ อัปเปอร์คัตซ้ายหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาครับแล้วถอยออกมา ยับซ้ายครับทางของแจ็คสตีเฟน ยับมาครับลงดึงหลบได้แล้วก็อัดหนึ่งสองเข้าไปครับเมื่อสักครู่ แคบออกมาครับโยกหัวซ้ายขวาครับเอาโยกหลบสวยครับ โอ้กระโดดเข้าไปเลยนะครับ กระโดดเข้าไปครับหนึ่งสองครับนี่ครับ footwork ครับ โอ้โหหนึ่งสองมาครับแจ็คเจอ uppercut ซ้ายขวาแหม่กันไทยดีครับ หมัดฮุกเข้าไปครับจังหวะนี้เหวียงมาครับอ่าวนออกมาในในอย่าไปทุบหลังหัวอย่าไปทุบหลังหัวน้องบ้าอย่าทุบหลังหัวนะก็อย่าทุบหลังหัวนะครับ ก็ขอโทษขอโพยไปครับยับซ้ายครับยับซ้ายครับน้องพุทธรภูมิ ยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ อย่าล้มล้มลาวๆนะครับล้มล้มลาวๆนี่ล้มยาวทั้งยืนได้ครับหมัดขวานี้มันหนึ่งสองมาเจออัดลำตัวเข้าไปครับหนึ่งสองครับหมัดซ้ายครอบไปอัดลำตัวเข้าไปหนึ่งสองขึ้นมาอัดลำตัวเข้าไปหนึ่งสองขึ้นไปโอ้โยกหลบออกมาครับสวยครับ แม่ อ่าโยกหลบก็สายตาดีครับอัดหนึ่งสองครับอ่าหมุนวนครับหนึ่งสองเข้าไปครับอัดซ้ายครับหมัดขวาขึ้นมาแจ็คหมุนวนออกมาครับหมัดซ้ายครับมันกระโดดต่อยเลยนะครับ กระโดดพุ่งครับระวังอย่าใช้ไหล่น้องอย่าใช้ไหล่กระแทกอย่าใช้ไหล่กระแทกนะครับ อืม กรรมการเตือนนะครับหนึ่งสองครับจังหวะนี้ครับ แคบเดินมาครับหมัดขวาครับเหยียบขวาเข้าไปพุทธรภูมิอัดลำตัวครับพุทธรภูมิ แจ็คว่าเพื่อกับแจ็ค อัดซ้ายครับแล้วก็แมตยกที่หนึ่งเสียแล้วเม็ดยกที่หนึ่งเสียแล้วครับ แม่ภาษาใต้นี่เม็ดแปลว่าหมดนะครับบางพื้นที่ใช้คำว่าหมึดนะครับ โอ้แล้วดูครับ อือหือ เอามาดูภาพช้ากันดีกว่าครับคุณผู้ชมเมื่ออะไรภาพช้ากันจังหวะนี้ ดูครับเข้าออกว่องไวครับเย็บแล้วออกครับ หมัดมาครับ แหมนานๆจะได้เห็นนะครับ ตอนนี้คืออยากอยากเหลือเกินจะให้มวยสากลของไทยได้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งนะครับผมเกิดทันอยู่นะฮะช่วงที่มวยสากลไทยนี่ เต็มไปด้วยผู้ชมเข้าไปดูแล้วเราก็ได้แชมป์อยู่หลายรุ่นนะครับทันอยู่นะฮะ หมัดขวาครับ เคยตอนเด็กๆเคยทันดูเขาทรายอยู่นะฮะ อืม มาครับนี่หนึ่งสองครับ อัดลำตัวไม่โดนครับหมัดขวามาดึงหลบแล้วอัดลำตัวออกไปครับ อัดมาหมัดนี้หลบได้แล้วอัดลำตัวทันทีครับอืม อ่ะมาเล่นกันต่อพี่น้องเออนะ ดูกันต่อผมจอนี้ครับยับซ้ายครับทางของแจ็คเปิดมายับซ้ายหนึ่งสองพุทธรภูมิ พุทธรภูมิวนออกมาครับยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับ ยับซ้ายมาครับแจ็คจังหวะนี้ หนึ่งสองครับพุทธรภูมิหมัดซ้ายครับพุทธรภูมิอืมกระโดดต่อยเลยครับโอ้ อย่าใช้ซอกอย่าใช้ซอกไม่ใช่มวยไทยหนองบ้าไม่ใช่มวยไทยนะกรรมการเตือนอย่าใช้ศอกนะครับ แหม มวยไทยมันอยู่ในสายเลือดครับ บางทีศอกมันออกไปโดยไม่รู้ตัวครับหนึ่งสองครับพุทธรภูมิ จังหวะนี้หมัดขวาอืมเซยเข้าไปหนองเบ้าผ่านนั้นแหละวนออกมาครับ เนี่ยเต้นนกเอี้ยงครับเต้นนกเอี้ยงฮะเต้นนกเอี้ยงวนออกมาครับ ใครไม่เคยเห็นเต้นนกเอี้ยงก็คือไปดูเวลานกเอี้ยงมันมันก้าวครับมันจะกระโดดกระโดดยองแยงยงแยงนะครับหมัดซ้ายครับจังหวะนี้ทางด้านของพุทธรภูมิหนึ่งสองครับซ้ายไม่โดนครับทางด้านของแจ็ค แจ็คสตีเฟนหนึ่งสองครับหนึ่งสองคืนครับโอ้โหอัดหมัดเข้าไปครับ ยับครับยับครับแล้วอัดลำตัวครับแล้วโยกหลบได้ดีครับสวยครับ แหมเข้าออกแล้วดึงหลบสวยนะครับพุทธภูมิหมัดแล้วยับออกมาครับหมัดขวาครับแล้วดึงหลบออกมาครับ โอ้แจ็คต่อยไม่โดนเลยครับแจ็คล้องหมดเลยครับแหมโชว์ footwork ครับพุทธภูมิครับโชว์ความไวครับอ่าอย่าอย่าชนกรรมการอย่าชนกรรมการ อ่ากรรมการระวังนะครับอย่าขวางทางนักมวยนะครับ แหมจังหวะนี้ หนึ่งซองอัดเข้าไปน้องเบ้าพลักออกมาเออผ่านนั้นแหละ หนึ่งซองอัดเข้าไปหนึ่งซองอัดลำตัวดึงหลบโอ้ดึงหลบสวยครับเข้ามาครับหมัดขวาครับอัดลงเข้าไปครับหนึ่งสองสามสี่ วนออกมาครับอ่า footwork ครับ footwork เต้นนกเอี้ยงครับเต้นนกเอี้ยงหนึ่งสองครับจังหวะนี้หมัดขวาไม่โดนครับลองหมัดซ้ายดึงหลบได้ครับ แหมวนหลบสวยครับ แยบออกมาป้องกันตัวได้ดีครับ อย่าลกลกครับอย่าลกลกน้องบ้าลกลกได้ได้พัดพลกดังพึ่งแล่นะอย่าลกลกเดี๋ยวได้พัดพลกครับหนึ่งสองสามสี่ครับพุทธภูมิหนึ่งสองเจอหมัดขวาทางของแจ็ค แยบซ้ายไม่โดนครับแจ็คหมัดนี้ไม่โดนเหมือนกันครับเข้าไปกอดไว้ก่อนครับ แน่น้องเบ้าอย่าทำมันนั้นแหละเอออย่า กดหัวครับ หมุนวนมาครับพุทธภูมิ หมัดนี้ดึงหลบได้ครับเข้าไปครับอันหนึ่งสองพุทธภูมิครับ จังหวะนี้หมัดซ้ายครับ ดึงหลบมาครับอันลำตัวครับแจ็คเคาะหัวไปหนึ่งทีครับพุทธภูมิ ถ้ามกรรมการ โอ้ เตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่าอ๋ออย่าอย่าใช้แขนคล้องแล้วก็อัดนะครับ อ่าอันนี้เตือนเป็นทางการนะครับยังไม่ตัดคะแนนนะครับเตือนเป็นทางการนะฮะถ้าเกิดน้องทำอีกหนึ่งครั้งนี่น้องจะโดนตัดคะแนนครับหมัดขวาไปไปลุยกันต่อร้อยกันต่อหนึ่งเบาเฮ้ยหนึ่งสองอ่ะหมัดขวาลบได้ผมจากวันนี้หนึ่งสองครับซ้ายมาเจอขวาคืนครับอัปเปอร์คัตซ้ายขวาซ้ายหนึ่งสองมาครับเจอหมัดฮุกซ้ายอัดลำตัวขวาครับเออโหสวยงามจังหวะนี้หมัดขวามาครับท่านของแจ็คหนึ่งสองพุทธภูมิดึงวนออกมาดันเอาไว้ดันไว้หมัดฮุกขวาอืมผางเข้าให้เย็บซ้ายครับพุทธภูมิดึงหลบมาแล้วหมัดขวาตอบโต้จังหวะนี้ว่าพลือน้องบ้าว่าพลือน้องบ้าที่ทำได้เอาสักอย่างหมัดซ้ายโอ้โหแจ็คถึงกับเซถลาเล่นลมจังหวะนี้ครับอัดลำตัวมาดึงหลบได้อีกแล้วครับโอ้โหสายตาครับ โอ้โหว่องไวครับพลิ้วไหวดังไผ่ลู่ลมครับจังหวะนี้ หมัดซ้ายครับดึงหลบมาครับหนึ่งสอง อัดลำตัวเข้าไปครับ หมัดขวาไม่โดนครับ วนออกได้สวยครับหนึ่งสองมาครับลำตัวลำตัวว่ายังไงครับวนออกมาครับ หนึ่งสองครับพุทธภูมิ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับหนึ่งสองพุทธภูมิ แล้วก็เม็ดหยอกเทซ่องเซแลวันหนองบ่าวฮื้อนะ หมดยกที่สองเสียแล้วครับ สวยนะครับ แล้วก็ แอบนั่นไง <laughs> ผมว่าแล้วนะรายการไม่ยอมให้ดูภาพ ไม่ยอมให้ดู ring girl นะครับ นะข้ามครับข้ามข้ามข้าม มาเล่นกันต่อพี่เบาเฮ้ยน้องเบาเฮ้ยมาดูกันต่อครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ เหนื่อยนะครับนี่เหงื่อท่วมเลยนะฮะ โอ้มาต่อกันต่อยกที่สามลุยกันต่อครับหนึ่งสองครับ เหยียบขู่ไว้ก่อนครับเหยียบขู่แล้ววนออกมาครับ เหยียบขู่วนแล้ววนออกมาครับเยี่ยมมาหมัดเวียงขวาครับอัปคัดซ้ายอัปคัดขวาหมัดฮุกขวามาครับทางของแจ็ค เหยียบเข้าใส่ครับพุทธรภูมิวนออกมาหนึ่งสองพุทธรภูมิหนึ่งสองแจ็คอาลัมตัวฮุกขวาพุทธรภูมิหนึ่งสองแจ็คอาลัมตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมทางของพุทธรภูมิรวมหมัดเข้าใส่ครับ แจ็คนี่พยายามจะเน้นที่ลำตัวนะครับเพราะว่าเป้าใหญ่ครับเพราะว่าชกหัวของพุทธรภูมิไม่ค่อยโดนนะครับ ก็เลยเน้นลำตัวครับ วนออกมาครับหนึ่งสองแล้ววนออกครับ แคบเข้าหาหนึ่งสองหมัดฮุกซ้ายนี่สวยครับหนึ่งสองมาติดกัน อัปคัดขวาครับโอผางเข้าให้ ผลักออกมาครับทางของพุทธรภูมิ วนมา ทางของแจ็คแจ็คสตีเฟน เย็บซ้ายครับเย็บซ้ายวนไปเย็บซ้ายวนไปหนองเบ้า นั่นแหละ วนไปครับ วนมาครับหมัดขวาแหม่ไม่โดนครับ จังหวะนี้ครับอืมเจอฮุกซ้ายพุทธรภูมิครับ ดึงบนสวยครับอัดลำตัวครับโอ้สวยงาม footwork ดีครับสายตาดีครับว่องไวครับหนึ่งสองสามอัดโอซ้ายฮุกซ้ายหมัดขวาอีกทีครับฮุกซ้ายอีกทีครับโอ้แจ็คแจ็คโดนเยอะครับแจ็คครับแจ็คโดนเยอะแล้วนะครับแจ็คครับแจ็คถอยร่นครับหนึ่งสองพุทธรภูมิเดินอัดเดินบทเดินบี้ แจ็คครับต้องวนออกมาครับแจ็คหนึ่งสองสามแจ็คสามสี่ห้าแจ็คหมัดขวาพุทธรภูมิอัดลำตัวไปแจ็คอัดลำตัวอืมเสยขึ้นไปพุทธรภูมิ โอ้ ว่าเพื่อกับแจ็คตรงนี้หมัดขวาพุทธรภูมิครับ แจ็คจะทำในหัวแจ็คแจ็คเหมือนจะนิ่งครับแจ็คเหมือนจะคิดอะไรไม่ออกครับแจ็คครับ จังหวะนี้อ้าวดึงหลบได้ครับ แขบเดินออกมาครับ ซ้ายไม่โดนครับพุทธรภูมิ ดึงมาครับแจ็ควาพลือครับยับซ้ายยับซ้ายยับซ้ายพุทธรภูมิครับ มาครับแหมหมัดนี้ไม่โดนครับแต่กี้มีมีเดมซี่โรนะฮะทางด้านของแจ็คนะครับดึงขวามาครับพุทธภูมิ อัดลำตัวครับแจ็คหมัดซ้ายครับแจ็คจังหวะนี้ ขวาไม่โดนครับ แจ็คเดินเข้าหาหนึ่งสองอัดลำตัวครับซ้ายอีกทีครับ แขมาครับทางด้านของแจ็ค พุทธภูมิครับหนึ่งสองครับหมัดซ้ายแจ็คขวาดักเอาไว้ แขมาจังหวะนี้ครับฮุกซ้ายแล้ววนออกมาพุทธภูมิ หนึ่งสองครับติดการ์ดครับแจ็คดึงหลบได้แล้วเสยขวาครับอัดลำตัวเข้าไปครับแล้วดึงออกมาครับ ออกมาทันทีครับสวยงามครับหมัดซ้ายนี่ไม่โดนครับทางของแจ็ค พุทธภูมิเดินเข้าหาโยกหลบครับหมัดซ้าย ยับซ้ายหนึ่งสองไม่โดนครับ แจ็ควนออกมาครับหมัดขวา ออกมาครับเต้นนกเอี้ยงออกมาครับแจ็คเต้นนกเอี้ยงออกมาอ๋อพุทธภูมิครับเต้นนกเอี้ยงออกมาหนึ่งสองครับพุทธภูมิหมัดซ้ายของแจ็ค หนึ่งสองพุทธภูมิหมัดซ้ายแจ็คอัดขวาเข้าไปพุทธภูมิเสยนี่ลูกนี้ไม่โดนโดนอัดลำตัวขึ้นมา วนออกมาครับทางของพุทธภูมิ หมัดหนึ่งสองครับจังหวะนี้อ๋อสามไม่โดน แจ็คว่าเพลครับแจ็ค ยับซ้ายครับพุทธภูมิ แจ็คจะทำอย่างไรครับแจ็ค หนึ่งสองพุทธภูมิครับแจ็คอย่าคิดเยอะหมัดนี้ไม่โดนครับเจออัดลำตัวไปแล้ววนออกมาครับอัดลำตัวแล้วออกมาครับโอ้โหต่อแล้วออกครับต่อแล้วออกหมัดซ้ายขวาครับ จังหวะนี้ครับยับซ้ายมาทางของแจ็ค พุทธภูมิเดินเข้าหาครับอ้าวแล้วแมทยกที่สามเสียแล้วปีบ่าวเฮ้อนะ หมดยกที่สามเสียแล้วครับ เรียกว่าโอ้แทบไม่ได้พักหายใจเลยครับคนพากย์นะ <laughs> คนพากย์ไม่ได้หายใจเลยพี่น้องเอ้ยนะ อืมเอาข้าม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  ถ้าได้ดูริงเกอร์ไม่ข้ามครับนะฮะแต่พอไม่เห็นดูริงเกอร์ก็ต้องข้ามครับจังหวะนี้ อืม มาแล้วก็ต่อยกที่สี่ ยกที่สี่พี่บ่าวเออร์น้องบ่าวเออร์นะ ยกที่สี่ครับดูว่าจะเป็นเช่นไรครับ เอามาครับลุยกันต่อ พี่น้อง เปิดมายับซ้ายครับแจ็ค หนึ่งสองสามสี่ครับพุทธภูมิ แจ็คพยายามจะออกหมัดขึ้นมา พุทธภูมิลงมา อัดขวาครับทางพุทธภูมิหมัดซ้ายอีกทีหนึ่ง แจ็คซ้ายไม่โดนขวาครับ พุทธภูมิขึ้นไป ยับซ้ายครับพุทธภูมิจังหวะนี้ ยับซ้ายยับซ้ายขู่ครับพุทธภูมิครับยิ้มเลยครับยับซ้ายมาครับแจ็คพยายามจะเคาะลำตัวครับ อ้าว เหลาแล้ว เตือนครั้งที่สองแล้วนะ ว่าอย่าเอาแขนอย่าเอาแขนโครงกันและอย่าอัดปะนั้นนะเตือนครั้งที่สองครับอ๋อ ได้ครับ จังหวะนี้ครับระวังครับอย่าลุมลุมเล้าๆครับมีสติให้ดีครับ จังหวะนี้ครับมันขวาเวียงไปเวียงไปขวาเวียงไปโอ้มันนี่ไม่โดนครับอัดลำตัวไปซ้ายคืนมาติดแขนเอาวนออกมาพุทธภูมิ ซ้ายขวาครับแจ็คหนึ่งสองพุทธภูมิครับพุทธภูมิอัดลำตัวครับอัดลำตัวอีกทีโอ้โดนไปเยอะครับแจ็คจังหวะนี้มัดซ้ายโอ้แจ็คถึงกับต้องถอยร่นครับเจอหนึ่งสองพุทธภูมิเข้าไปหมัดฮุกซ้ายแจ็คขวาพุทธภูมิซ้ายแจ็คขวาพุทธภูมิขวาพุทธภูมิจังหวะนี้ว่าพรือแจ็คแจ็คจะทำอย่างไรแจ็คหนึ่งสองเจออัดลำตัวขึ้นไปจากพุทธภูมิหมัดขวาซ้ายอีกหนึ่งทีครับ แจ็คเดินเข้าหาครับเจอเสยแล้วตามด้วยหมัดขวาครับเจ้าของพุทธภูมิ แจ็คว่าพรือครับแจ็คหมัดขวาดักเอาไว้ที่ด้านล่างครับแจ็คสวยหมัดขวาลูกนี้ซ้ายครับเจอพุทธภูมิหนึ่งสองแก็บเดินเข้าหายับซ้ายครับพุทธภูมิยับซ้ายพุทธภูมิ แจ็คตีทำพลือแจ็คตีทำพลือ เดินเข้าหาครับซ้ายนี้เจอขวาครับเอาวนออกมาครับพุทธภูมิครับ กระโดดต่อยเลยครับแหมซูเปอร์แมนพันช์นะครับ จังหวะนี้ อัดขวาลงไปครับขวาเจอขวามาสักหนึ่งสองครับแจ็คหนึ่งสองพุทธภูมิ ยับซ้ายครับแล้ววนออกมา เดินเข้าหาครับมันนี้ไม่โดนครับ ไม่โดนก็ว่ากันใหม่ครับ แคบเดินมาครับผมจังหวะนี้ ยับซ้ายไม่โดนเจอขวาจากพุทธภูมิไปครับดันออกไปครับ ขวามาซ้ายขวาครับพุทธภูมิขวาครับจากแจ็คกับพุทธภูมิสวนกัน พาออกมาครับพาออกมาจากมุมครับ แคบเดินมาครับอัดลำตัวครับหมัดซ้ายหมุนวนมาเจอหมัดขวาครับแจ็คโอ้แจ็คโดนไปหลายดอกครับพุทธภูมิหมัดขวา พุทธภูมิอ่าแจ็คพยายามจะอัดลำตัวกระโดดต่อยเลยครับพุทธภูมิผางเขาให้มาแต่เดียว แม่กระโดดต่อยสวยนะครับ แคบเดินมาครับหนึ่งสองครับของแจ็ค พุทธภูมิหมุนวงมา แจ็คว่าเพื่อครับมันนี้ไม่โดนครับแจ็ค ขวาพุทธภูมิครับ หมัดขวาอีกทีครับเจออัปเปอร์คัตขวาขึ้นมา เวียงหมัดขวาครับพุทธภูมิหนึ่งสองไม่โดนครับแจ็คหมัดซ้ายพุทธภูมิผมจังหวะนี้ออดซ้ายทีออดขวาอีกทีครับโอ้โหเอาเจอขวาครับแม่เหมือนทางด้านของ แจ็คจะเพลียงเสียแล้วครับแจ็คครับแจ็คเพลียงเสียแล้วครับเพลียงแปลว่าเพียงพำครับเจออัดลำตัวแล้ววนออกมาครับ หนึ่งสองสามลำตัวครับแล้ววนออกมา แจ็คเหมือนจะโดนต่อยฟรีไปเยอะอยู่นะครับหนึ่งสองครับแจ็คจังหวะนี้ หมัดขวาแล้ววนครับพุทธภูมิ หมัดซ้ายครับ ขวาครับเอาขวาไม่โดนครับทางของแจ็ค หนึ่งสองมาหนึ่งสองคืนครับ อัดลำตัวไปครับหมัดฮุกซ้าย ยังไงดี ยังไงดีเอาหนึ่งสองเข้าไปครับหมัดขวาแล้วหมุนวนครับ อัดลำตัวครับโอ้โห แม่สุดยอดเหลือเกินครับ น้องบ่าวคนนี้ ออกอาวุธได้รวดเร็วแล้วก็ดึงหลบเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ ถือว่าเป็น นักมวยสากลหน้าใหม่ที่น่าจับตาครับ ข้ามครับข้าม อ๋อนี่ประกาศรางวัลเลยเลยฮะ กลับมาดูช่วงที่ประกาศรางวัลเลยครับ งงว่ากรรมการจะให้ไปทางไหนครับ แต่ตามสายตาผมเนี่ยน่าจะน้องพุทธรภูมินี่แหละครับเพราะว่าได้เยอะนะครับได้เยอะ แจ็คแจ็ค แทบไม่ได้ต่อยครับ ถึงต่อยก็แทบจะไม่โดนนะฮะ อืม วันนี้พุทธภูมิมาด้วยความว่องไวและสายตาที่ดีครับหน้าหน้าตายังจริงจังอยู่เลยครับโอ้โห หน้าตาร้อยคันออกแบบนี้ อ่า มันมันวิบไข่โชว์อยู่ มันวิบไข่โชว์เนี่ยเหมือนเหมือนโกรธใครก็ไม่รู้อยู่นะวิบไข่โชว์นะครับ วิบวิบแปลแปลว่าโกรธนะครับวิบแปลว่าโกรธ ครับ อืม ดูครับก็เป็นพุทธภูมิครับชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ แสดงความยินดีด้วยครับท่านของน้องพุทธภูมิทองอินนะครับ นี่แล้วก็สาวๆนะครับมาคล้องเหรียญให้นะครับอืม แอบใส่แว่นตาดำเป็น